ครับ วันนี้เราจะมารีวิวของใช่ไหมครับแม่
ครับผม
นี่ เราเปิดก่อน นี่
มันเรียกว่าอะไรล่ะเนี่ย
คิวทามาเดี๋ยวผมถอดให้รีวิวดูเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนมันจะเป็น
เออใกล้ๆเอามาใกล้ๆมาดูใกล้ๆหน่อย
ปุ่มเปิดตรงนี้ แล้ว
เออเนี่ยเอาดูสุด
มันจะมีสายนะครับ
อืม
ผมจะใส่รีวิวอย่างนี้นะครับ ใส่รีวิว นี่คือปุ่มเปิดนะครับ เราเปิดปุ๊บ
อืม
ใส่ก่อน มันมีตรงแรกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ
อืม
แล้วเนี่ยมันจะมีคิวสามารถแถมมาให้นะครับ ผมจะลองตัวสีแดงกันนะครับ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเออเป็น
นี่
เออนั่นแหละเออ
อย่างตอนแรกมันจะดูไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
อืม
ว่าอันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร อันนี้ก็ตัวอะไร แต่พอบิดมานะครับ บิดข้างหลังมา ก็จะกลายเป็นเสือสิงโตนะครับ เป็นเสือสิงโต แล้วเราก็เสียบตรงนี้นะครับ มันจะมีร่องตรงนี้อยู่ เสียบเข้าไป ตรงนี้มันต้องล็อกด้วยนะสองตัวนี้ มันจะมีเสียงอย่างนี้ครับ
อืม
กดข้ามเลยก็ได้นะครับ นี่ เล่นตอนแรกมันก็จะขยับมาข้างหน้านะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้แล้วก็ยิง หรือจะยิงข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ
ไหนทำท่าดิ
ฮะ
เอาขึ้นมาทำท่า
ใหม่เอาใหม่นะ
ทำท่า ยิงอ่ะ
เอาใหม่อะ
ไม่ทำท่ายิงไง
ที่ยิงลงพื้น
อืม ไหนมาดูขอดูใกล้ๆหน่อย เอาไปดูนี่นะ
ดู ไปแล้วนี่
เออ
แต่เวอร์ชันที่2
อืม
ตรงนี้ เรียกยานอวกาศ
อืม อืมอืม
แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็บิน เขียน
อืม
ผมต่อรีวิวดีกว่า ถอดเส้นออกมา มันถอดเส้นได้นะฮะ
อืม
นี่นะฮะ แบบนี้ นี่ผมลืมบอกไป ถ้าเวอร์ชันนี้ เราเอาไว้ตรงนี้ เรากดตรงนี้ก็ได้นะฮะ
อืม ไหนเปลี่ยนตัวบ้าง
ข้างหลังมันจะ
เปลี่ยนอะไรบ้างอ่ะ
นี่ แล้วมันยังไม่หมดเวอร์ชันแม่
เออเอาเวอร์ชันอะไรอีก
ไม่ ผมจะให้ฟังทุกเสียงเลยนะฮะเวอร์ชันที่2ผมจะเอาแบบเร็วๆนะฮะ
เออ
เรียกเมื่อกี้เรียกยานไปแล้ว เรียกยานสามารถกดตรงนี้ได้นะฮะ แล้วเวอร์ชันที่3เช่ control ก็คือ รวมร่าง
อืม
หนึ่ง
อืม
ถ้าเราเมื่อกี้แบบกดแล้วมันให้บังคับยานก็บังคับตามอันนี้นะคะแบบนี้อย่างนี้ก็ได้ แบบนี้กดผิดกดผิดครับ นี่ผมจะลองใหม่นะครับก็คือกดไปทางนี้นะครับ กดตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้ก็ได้นะครับ
อืม อืมมีเสียง
แล้วก็จะนี่บังคับยานนะฮะมันจะมีเสียงตัวแล้วก็บังคับยาน
อืม
ถ้าจะกดออกก็กดตรงนี้หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับปุ่มสีแดงหรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บมันจะสลายยาน เวอร์ชันที่2ตอนนี้เรียกยานแปลงร่างอะไรนะ
รวมร่าง
ฮะ
รวมร่าง
รวมร่างแล้วก็อันนี้ค่ะอันแรก ผมไม่รู้มันคือท่าอะไร ถ้า ยิงแบบลูกกระสุนแบบปิ้วไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ อันนี้อาจจะท่าปิดฉากกันได้นะครับอันนี้ท่า
ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
เครื่องเล่นตัวนี้เขาเรียกอะไร
คิวทามะ
อืม
ไม่ใช่ดิไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมรู้แค่ว่าไอ้ลูกกลมๆนี่มันคือคิวทามะ
อืม
แต่
มันอยู่ในการ์ตูนอะไรตัวเนี้ย
คิวเรนเจอร์
อืม
นี่ก็คือเวอร์ชันอันนี้มันก็จะแบบไปตรงนี้ไปแบบหมุนไปตรงนี้เหมือนเดิม มันก็จะหมุนไปตรงนี้เหมือนเดิมแต่มันจะแค่2ครั้ง กาแล็กซี่ก็คือแปลงละไม่ใช่สิกาแล็กซี่ก็คือ ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ กาแล็กซี่ก็คือปิดฉาก หมดแล้วนะครับผมจะลองให้ฟังไอ้ตัวนี้บ้างนะครับ เพราะว่าถ้าจะถอดก็ต้องกดข้างหลังแล้วก็เราก็กดข้างหน้ามันก็จะเด้งออกมาให้นะครับ หรือจะกดตรงนี้เราก็จะเอาออกเลยได้นะครับไว้ผมจะรีวิวเป็นไอ้นุกนี่นะครับ ไม่ได้สิผมรีวิวนี่ก่อน นี่คือคิวทามะ อะไรนะ แต่ผมจำอะไรคือ อะไรคิวทามะอะไรผมขอลองดูหน่อย อ๋อ คิวทามะราชิงบันคิวทามะ คิวทามะนาฬิกาคิวทามะเข็มนาฬิกาครับ นี่ผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าราชิงบันคิวทามะมันแปลงร่างนี่มันแปลงมันแบบผมก็งงอยู่ว่าในเรื่องมัน ราชิงบันคิวทามะมันอันนี้มันมียานของราชิงบันคิวทามะหรือเปล่าผมก็งงผม แม่ผมสั่งมาให้ผมก็เลยลองดูนะก็คือกดไปทางนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นตรงๆแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะกดไปข้างหน้าข้างหลังข้างหลังสองทีตรงนี้ข้างหนึ่งทีตรงนี้หนึ่งทีใช่ไหมครับมันจะกลายเป็น แล้วก็กดตรงนี้นะครับปิ๊บ ผมก็งงอยู่มันทำไมเป็นราชิงมันไวเจอร์มันในเรื่องมันไม่มีอะแม่ ในเรื่องมันไม่มี นี่ ตอนอันนี้ใช่ไหม
อืม
เรากดตรงนี้ค้างนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ฟังก์ชันยังไม่จบกดตรงนี้ค้างนะครับตรงที่มันปุ่มตรงเนี้ย
อืม
เซจะ control ก็คือตอนเราทำมันอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จะแค่เรียกยานแต่เซจะ control ก็คือ ขยับยาน
อืม
บิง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  โอ้ยโอ้ยถอด
อืม หมดยัง
นี่มีเวอร์ชันหนึ่งนะครับกดตรงนี้นะครับ ปุ่มสีแดงกดค้างนะครับ คุยกับคนบนยานหรือผบ.โจ ในเรื่องเขาจะชื่อว่าผบ.โจนะครับ หรือเปล่าผมมันก็ไม่ มั่นใจนะครับ แล้วกดตรงนี้เพื่อวางหรือกดตรงนี้เพื่อวางนะครับผมจะลองอีกทีนะครับ กดตรงนี้นะครับเพื่อวาง นะครับผมจะลองอีกอันหนึ่งดูนะครับ อันนี้เสียงผมว่าตอนที่มันเรียกยานมันจะเสียงมันดีนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าในเรื่องมันจะมีเรียกยานไหม กดก้าวเลยนะครับแล้วจากนั้นเราดูนะครับลองดูนะครับท่านผู้ชม
เสียงมันต่างกันเหรอ
Go
เสียงมันต่างกันเหรอ
เอา
มันคนละสีเสียงมันก็ต่างกันใช่ไหม
เสียงมันเป็นอย่างนี้ครับทุกคน แล้วตอนปิดฉากนะครับตอนไม่ใช่ปิดฉากสิครับท่านผู้ชม ตอนกดครั้งแรกตรงนี้นะถอยหลังมากดครั้งแรก เสียงมันจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม ตอนรวมย่านสโกเฮง
อืม
กดตรงนี้เพื่อหยุดนะครับ แปลงร่างเหมือนกันนะครับ
อืม โอเคจบยัง
อันนี้มันจะเหมือนกันทุกแบบนะครับ แค่คนละเสียงนะครับ ผมจะลองให้เสียงสุดท้ายนะครับแป๊บนึง ผมลองก่อนนะครับเสียงผมเอาออกก่อนเอาออกก่อน กดนี่ครับที่ผมเคยบอก กดข้ามไปเลยนี่นะครับ ก็คือแรกบางคนไม่ถนัดก็กดข้างหลังกดข้างหน้า ถ้าใครถนัดแล้วก็ต้องระวังนะครับ ก็ต้องเอาขาหนีบกันอย่างนี้ แล้วก็กดแล้วก็ออกได้เลย กลัวมันร่วง
อืม
สีแดงอันนี้ไปแล้วหรืออันตามมาสุดท้ายนะครับ ตอนใกล้จะจบผมจะมาบอกว่าตัวแต่ละตัวมันคือตัวอะไรบ้าง ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนี่ผมจะทดสอบการผมจำไม่ได้ที่เขาแปลงร่างในเรื่องมันจะแปลงอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วผมใส่อันนี้มานะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ใส่ใส่ใส่ จึ๊บจึ๊บเอ้ย ใส่ใส่ใส่ โอ้ยใส่ยากมากเลย เอา พอแล้วนะครับแล้วก็ นี่นะครับ ผมจะเอาแค่3นิ้วนะครับเพราะว่า มือใหญ่เกินไป นี่นะครับ สีดำในเรื่องเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะดูไม่รู้เรื่องนะครับในตอนในเรื่องเขาก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จะ พับขึ้นมานะครับอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วจากนั้นเขาก็ใส่อย่างนี้ ไปข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้นะครับผมจะลองไปข้างหน้าเลยนะครับ ฟิง ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้ากดลงถ้ากดธรรมดาจะยิงนะครับตรงนี้ หรือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องฟังเสียงนี้นะครับ
อ๋อตัวนะ โอเค เอามาสรุปให้หน่อย มันคือตัวอะไรบ้าง
โอเคผมปิดก่อน สรุปนะครับ ตัวนี้คิวธรรมะธรรมดาครับคิวธรรมะใช้งานไม่ใช่คิวธรรมะเอาไว้แปลงร่างนะครับคิวธรรมะใช้งานเฉยๆนะครับ
อืม
อันนี้คิวธรรมะเข็มนาฬิกา
แล้วให้ดูดิดูชัดๆเลย
คิวธรรมะเข็มนาฬิกานะครับผมจะบีให้มันเป็นเรื่องเลย คิวธรรมะนี่คิวธรรมะผมก็ไม่รู้มันคือคิวธรรมะอะไร แต่เอาตัวที่ ผมไม่รู้นะที่ผมเดาเอาก็จะเป็นคิวธรรมะนุกหรือเปล่าคิวธรรมะนุก
อืม
หรือถ้าเป็นคิวธรรมะนุกฟินิกมันต้องเป็นแบบสีแดง
อืม อืมเอาไปอีก
แล้วคิวธรรมะเข็มนาฬิกานะครับ คิวธรรมะเข็มนาฬิกามันจะเป็นแบบ
อืม อืม
ใส่ตรงนี้ลงไปแล้วก็ปัดตรงนี้แล้วก็ยิงมันก็จะแบบมีเข็มนาฬิกาไปตรงนี้
อืมได้อีก
ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปไหน แล้วจากนั้นตรงนี้สองเครื่องนี้ เอาไว้แปลงร่าง สีแดงชื่อว่า ชีเลส ชิชิเลสก็คือเอาไว้แปลงร่างก็คือไอคิวธรรมะ คิวธรรมะสีแดงคิวธรรมะสีดำชื่อว่า โออิชิแบ็ค แล้วตัวนี้ชื่อว่า อะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว ในเรื่องมันจะสนุกมากเลย
อืม
มันจะแบบใส่ปุ๊บแปลงร่าง
อืมโอเคสำหรับคลิปนี้
ไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืม <coughs> กดติดตามให้ช่องแม่นาวาด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า บูม